สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์พร้อมปล่อยเกป้าร่วมงานทูเคิลในเก่านะ โดยทางเดลี่เมลสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่า chelsea พร้อมที่จะปล่อยเกป้าสปารากาผู้รักษาประตูให้ไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการบาดเจ็บของมานูเอล นอยเออร์ทำให้เสือใต้เนี่ยต้องมองหานายทวารที่ไว้ใจได้มาเฝ้าเสาและก็ล็อกเป้าไปที่เกป้าที่อนาคตเป็นตัวจริงเริ่มจะไม่แน่นอนกันอีกครั้งหลังทีมโรเบิร์ตซานเชสมาเสริมทัพจากการรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีระบุเลยว่าสิงห์บลูยินดีที่จะปล่อยผู้รักษาประตูชาวสเปนออกจากทางทีมขณะที่ทางสกายเยอรมนีรายงานข่าวเลยนะว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะยื่นข้อเสนอพ่วงออปชั่นซื้อขาดในครั้งนี้ สำหรับมือกาวไว้แบบรายนี้มาอยู่กับทาง chelsea ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งเป็นทางสถิติค่าตัวแพงที่สุดในโลกของตำแหน่งผู้รักษาประตูปัจจุบันลงสนามให้กับทางทีมมาแล้วมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นัดและก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้นั่นเองนะ สิงห์เก็บเกป้าพ้นมือเสือใต้เหตุจอขับกาก้านา โดยงานนี้เกป้าสวารกานายด่าน chelsea มีโอกาสสูงที่ยังเป็นมือหนึ่งแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไปแม้ว่ามีความสนใจจากทางแดนเพราะว่าฝ่ายบริหารเลือกจะขายตัวสำรองกาเบรียลโซโรนิน่ามากกว่านะ โดยการรายงานจากทาง Standard Sport บอกว่าการจากการที่ทางเกป้าคือ shortlist ในการเสริมทัพของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อจะเอาไปใช้งานทันทีระหว่างรอกัปตันมานูเอล นอยเออร์ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บรวมไปถึงการันตีฝีมือโดยทางเทรนเนอร์โทมัสทูเคิลนั้น ทำไปทำมาดีลระหว่างสองสโมสรคงจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเฮดโค้ชมาริชิโอ โปเชติโนยังห่วงมือกาวไว้แปดปีรายนี้พร้อมไฟเขียวฝ่ายบริหารลดขนาดยูนิตผู้รักษาประตูที่ดาวรุ่งสโรนิน่าด้วยการปล่อยยืมตัวโดยปลายทางของจอมหนึบวัย สิบเก้า ปีรายนี้คือเล่นที่อูเป็นแห่งจูเปแลริกเบลเยียมตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดโดยเวลานี้เจ้าตัวเดินทางออกจากทางสหราชอาณาจักรเพื่อจะไปตรวจร่างกายแล้วส่งผลให้ผู้กลุ่มผู้รักษาประตูสิงห์บลูเหลือ สาม คนคือเกป้าผู้มาใหม่โรเบิร์ตซานเชสและก็มือเก๋ามาคัสมันตินรีเพียงพอในการยืนระยะทั้งฤดูกาลโดยเกปาได้รับความเชื่อมั่นจากทางพอสระหว่างทัวร์ปริสั้นยังสหรัฐอเมริกาเพราะต่อให้ไม่ใช้โกที่โดดเด่นเรื่องของบิวอัพจากแดนหลังระดับต้นๆแต่ผลงานป้องกันประตูแล้วก็อิทธิพลอาวุโสในห้องแต่งตัวก็เก๋าลำดับแรกพอสมควรนะ บาเยิร์นมิวนิกยื่นอย่างเป็นทางการในการตื้อสิงห์ยืมเกป้าพ่วงซื้อขาดนะ โดยสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเดินหน้าเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงของอาริอันซูอาริน่าให้ได้ในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เมื่อล่าสุดนั้นยื่นข้อเสนอกับทาง chelsea เพื่อที่จะกระชากตัวเกปาสปารากามาเฝ้าเสาในครั้งนี้ให้จงได้จากการรายงานของสกายสปอร์ตดอยช์แลนด์บอกว่ารายละเอียดที่เสือใต้ยื่นไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นคือเช่ายืมโกวัย ยี่สิบแปด กะรัต หนึ่งฤดูกาลพวกออปชั่นซื้อขาดโดยเขาได้บอกว่าถึงเวลานี้ยังไม่มีการตอบรับจากทางสิงห์บลูเพราะถ้าปล่อยเกป้าออกไปก็เท่ากับยูนิตในด่านจะเหลือเพียงแค่หน้าใหม่โรเบิร์ตซานเชสกับตัวเก๋ามาคัสเรตอามาคัสเมจินานีเนื่องจากส่งดาวรุ่งกราเบียลโซโรนิน่าให้โอเป็นแห่งจูปิแลอาจูปิแลลีกเบลเยียมยืมตัวใช้งานทั้งซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ ตำแหน่งผู้รักษาประตูของบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็ดูแล้วเนี่ยหดหู่ลงนะฮะหลังจากปล่อยโกสำรองยานซอมเมอร์สู่อินเตอร์มิลานเท่ากับว่าเวลานี้ยูนิตด่านสุดท้ายเหลือผู้เล่นซีเนียร์ที่สมบูรณ์แบบเพียงแค่สเวนอูไรท์เพียงแค่เท่านั้นเนื่องจากมือหนึ่งบานิเอลดอยเออร์อยู่ในระหว่างฟื้นฟูกระดูกน่องและก็หน้าแข้งหักจากอุบัติเหตุเล่นสกีคาดกันว่าต้องพักไปอีกประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์โดยช้อยรองที่ประกอบไปด้วยอเล็กซานเดอร์นูเบลให้กับทางซุตการ์ดยืมตัวดาวรุ่งโยฮันเนสเซงไปอยู่กับทางพรอมเซนมุนสเตอร์ในลีกลีกาสามครั้นจะไปลาโกลาโกประสบการณ์ในตลาดฟรีเอเจนต์ก็ไม่ง่ายเสียแล้วเพราะทางเรอัลมาดริดนั้นก็กระโจนมาแข่งด้วยผลสืบเนื่องจากว่ามือหนึ่งจิโบกรูตัว ผ่าเอ็นไขว้เข่าด้านหน้าข้างซ้ายพักทั้งซีซั่นในครั้งนี้นะ สิงห์ประกาศแต่งตั้งเจมส์กัปตันทีมคนใหม่นะโดย chelsea ประกาศแต่งตั้งลิสเจมส์เป็นกัปตันทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วก่อนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้โดยดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีกลายเป็นกัปตันทีมคนใหม่แทนที่เซซ่าอาร์เซริกวยต้าซึ่งย้ายออกจากทางสิงห์บลูไปยังแอตเลติโกมาดริดแบบไร้ค่าตัวเมื่อช่วงต้นซัมเมอร์นะโดยเจมส์นี้เป็นผลผลิตจากทีมอะคาเดมี่ของ chelsea และก็มาอยู่กับสโมสรลอนดอนตะวันตกตั้งแต่อายุเพียงแค่หกขวบเท่านั้นซึ่งงานนี้มาริซิโอ โปเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินก็ได้กล่าวนะว่านี่เป็นการตัดสินใจของผมและก็สโมสรเรายินดีมากที่บริชจะได้เป็นกัปตันทีมในรายการนี้เขาเป็นผู้นำด้วยตัวของเขาเองอย่างทางทัศนคติและความทุ่มเทของเขาที่มีต่อทาง chelsea นั่นชัดเจนมาโดยตลอดในช่วงปรีซันเขาสวมปลอกแขนอย่างภาคภูมิใจระหว่างทัวร์นำทัวร์ซัมเมอร์นี้และจะรับความท้าทายในการเป็นผู้นำของเราด้วยแนวทางและก็ความคิดของเขาเองส่วนด้านเจมส์ก็กล่าวว่าผมมีความสุขมากกับบทบาทและก็ความรับผิดชอบนี้ผมรู้ว่ามีเรื่องใหญ่รออยู่เพราะเรานั้นเคยมีกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ที่นี่ในอดีตผมก็ตื่นเต้นนะผมอยู่กับทาง chelsea มาเกือบทั้งชีวิตแล้วผมเริ่มต้นที่นี่ตอนหกขวบและกว่าจะผ่านอะคาเดมี่มาได้นั้นก็ยากพอสมควรแต่การก้าวเดินและกลายเป็นกัปตันทีมมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมและครอบครัวนะ โดยเดวิสนะฮะเข้าอังกฤษปลายวีคจอจะเปิดตัวสิงห์ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์นะ โดยงานนี้ทางเดวิดวอชิงตันนะฮะกองหน้าดาวรุ่งของทางซันโตสแห่งบาร์เซโลเลียนลีกบราซิลมีกำหนดเดินทางเข้าทางสหราชอาณาจักรเพื่อตรวจร่างกายเป็นสมบัติของ chelsea ภายในช่วงสัปดาห์นี้มูลค่ารวมสูงสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์หรือราว ยี่สิบ ล้านยูโรโดยการรายงานจากทาง Standard Sport Sport นะฮะบอกว่าทางสิงห์บลูนี้สามารถที่จะฉกดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีตัดหน้าโบดาโกแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยเงื่อนไขส่วนตัวระยะยาวถึงสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด บวกออปชั่นทีมขยายเพิ่มเติมอีก สิบสอง เดือนในครั้งนี้โดยส่วนตัวแล้วตัวเลขค่าตัวที่ทางซันโตสการันตีรับแน่นอนอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์หรือราว สิบหก ล้านยูโรบวกอีก สามจุดสาม ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สี่ ล้านยูโรตามเงื่อนไขผลงานตามความสำเร็จในครั้งนี้โดยเป็นงานของฝ่ายบริหาร chelsea เมื่อได้ดาวรุ่งบราซิเลียนมามาก็คือส่งไปเล่นกับทางสตาร์บรุกในลีกเอิงฝรั่งเศสแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลซึ่งนั่นจะทำให้เขาได้รับโอกาสแข่งสม่ำเสมอเพื่อจะกลับมาเป็นอนาคตในระยะยาวในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ โดยเดวิดเล่นบราซิเลียนโปรลีกบราซิล สองพันยี่สิบสาม ไปทั้งหมด เก้า นัดทำได้ สอง ประตูบวกอีก เจ็ด รายการในโกปาชูดาเมริกาน่าและก็โกปาโดบราซิลในครั้งนี้นะ เอาเรื่องยังไง here we go chelsea ปิดดีลมิดฟิลด์รีดเสริมแดนกลางนะ โดย chelsea เตรียมได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมก่อนเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับ Liverpool อาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ ซึ่งได้แก่ไทเลอร์อดัมกองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกาจากทางรีด โดยชื่อของอดัมถูกโยงกับทาง chelsea ในช่วงไม่กี่วันหลังมานี้ เมื่อเป้าหมายแรกสุดอย่างทางมอยเซส คาเซโดของไบรตันยังดูไม่ใกล้เคียงที่จะได้ตัว เมื่อทีมนกนางนวลตั้งกำแพงราคาเอาไว้สุดโหด ซึ่งในรายของมิดฟิลด์อเมริกันวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ทำผลงานส่วนตัวได้ดีกับทางบรีดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ ยี่สิบหก เกม แม้จะไม่สามารถช่วยให้พลพรรคยูงทอง รอดตกชั้นจากทางลีกสูงสุดได้ก็ตามทีล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังประทับตา here we go ให้กับดีลนี้แล้ว โดยระบุว่าไทเลอร์อดัมย้ายสู่ chelsea ตามออปชั่นค่าฉีกสัญญาให้หลังจากที่ตกชั้นมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ที่ถูกใช้ไปในวันนี้ รายงานเสริมมาว่าอดัมกับเอเจนต์เข้าเจรจาสัญญาส่วนตัวกับ chelsea และในกรุงลอนดอน หลังจากนี้ไปจะเข้าตรวจร่างกายเพื่อจะเซ็นสัญญาต่อไปโดยการมาของอดัมจะเพิ่มตัวเลือกกองกลางชุดใหญ่ให้กับทางมาริซิโอ โปเชตติโนโดยตรงเมื่อล่าสุดพวกเขาเตรียมจะปล่อยเซเซฟรา คาซาเดอี มิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีชุดเล็กย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับทางเลสเตอร์ซิตี้เพิ่มอีกรายในครั้งนี้นั่นเองครับ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ